โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องผมนะฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะมาเล่น Seven Knight กันนะฮะ วันนี้มีอัปเดต patch ใหม่ฮะ สไปค์ฮะ ปรับรีเมคสไปค์นี่เองฮะ ซึ่งอ้าวเข้าผิด ซึ่งตัวผมจะมานำมารีวิวนะฮะ คือแบบเป็น Seven Knight ที่แบบ ถูกลืมฮะ คนอื่น ถ้าทุกคนจำได้นะครับว่าตัวอื่นหกตัวเนี่ยถูกปรับก่อนนะฮะ ถูกปรับก่อนที่สไปค์จะปรับวันนี้เลยนะฮะ แบบแต่ละคนเทพขึ้นมากจนแบบทิ้งเฮียสไปค์ของเราเนี่ยกลายเป็นคลิปป่าตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ครับเฮียแกได้เปลี่ยนไปแล้วฮะ อ่าปรับ status สูงสุดให้ทุกคนดูเลยฮะนี่คือแบบไม่ใส่ของฮะคือจะได้ครับประมาณนี้ skill ต่อเนื่อง ปรับใหม่เป็นอ่ายังเหมือนเดิมที่ว่าเพิ่มอัตราต้านทาน debuff ให้ทุกคนในทีมเนี่ยนานสอง turn เหมือนเดิมนะฮะ อ่าแล้วก็เพิ่มอัตราติด critical ให้แก่อัศวินในทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าที่หากผมจำไม่ผิดนะฮะของเดิมน่าจะน้อยกว่านี้แต่ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถือว่าเพิ่มให้เยอะมาก นะฮะถึงแม้เราจะไม่ใส่ของเพิ่มอัตราติด critical แต่ได้ผมเคยลองทดสอบดูแล้ว ถือว่าติดแทบทุกดอกอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เพิ่มอัตราติดบล็อกให้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือติดแน่นอนยังไงก็ติดนะ แต่ถ้าหากเจอการโจมตีแบบ critical แน่นอนนะฮะการโจมตีนั้นจะทำให้กลายเป็นการโจมตีแบบไม่ติดบล็อกฮะแต่ก็ไม่ติด critical คือโจมตีปกติเข้าปกติ crit damage ตามปกตินะฮะก็สมมติว่าโดนเซอินฟันอย่างเงี้ยเพราะว่าเซอินมัน cri ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า cri สูงเงี้ยก็จะโดนแบบนั้นแหละฮะ ไม่โดนไม่ติดบล็อก อ่าเมื่อโจมตีนะฮะ ทำให้เป้าหมายติดอัตราแช่แข็งสอง turn อ่าไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้หรือโจมตีด้วยความเร็วฮะคือติดขอให้สไปค์ที่ไม่ใช่การโจมตีแบบใช้ skill อ่ะขอแค่ได้แตะเนี่ยคือจะมีโอกาสติดอัตราติดว่าติดแช่แข็งนะฮะ โอเค skill นี้อ่าพื้นถล่มน้ำแข็งสะเทือน skill หมู่ฮะ ถูกปรับลดลงนะฮะจากห้าเป้าหมายเหลือสามเป้าหมายฮะ สร้างความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งอ่าเมื่อโจมตีจะไม่คิดพลังป้องกันของเป้าหมายฮะแล้วก็จะทำให้เป้าหมายถูกถูกแช่แข็งในอัตราที่กำหนดสอง turn อ่าหลังจากแช่สอง turn หรือถูกโจมตีน้ำแข็งจะแตกออกเมื่อแตกออกแล้วก็จะสร้างความเสียหายอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ไม่สนพลังป้องกันเลยนะฮะอ่า และถ้าหากโจมตีเป้าหมายที่ถูกแช่แข็งด้วย skill แช่แข็ง จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าหากคู่ต่อสู้โดนแช่อยู่แล้ว ก็แรงกว่าเดิมอีกนะฮะ <laughs> แช่แล้วแช่อีกอะพูดง่ายๆนะฮะโอ้โหแบบแต่ที่ที่ผมชอบก็คือมันกลายเป็นการโจมตีสองครั้งนะฮะเพราะว่าในโลกที่แบบตอนนี้ตั้งแต่ลินมานะฮะ การโจมตีเป็นครั้งเนี่ยผมว่ามันสำคัญมากยิ่งหลายครั้งเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นเพราะว่าการโจมตีครั้งเดียวเนี่ยมันไม่กินพวกที่มี Void Shield ที่เป็นการโจมตีเป็นครั้งนะฮะ Void Shield ที่แบบเป็น turn เนี่ยมันยังทะลุได้ฮะแต่เป็นครั้งยังไงก็ไม่มีวันทะลุได้ โอเคสำหรับ skill นี้ก็สามเป้าหมายสองครั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากน้ำแข็งแตกแล้วก็แรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากคู่สู้โดนแช่แข็งอยู่แล้วโอเคงั้นเรามาดู skill เดี่ยวกัน ปิดชีพเยือกเย็น นะฮะสร้างความเสียหายทางกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัว จำนวนสามครั้งครับก็เหมือนกับว่า การโจมตีของลูดี้อะ skill เดียว คือตอนนี้เท่าที่ผมคิดได้นะคือการโจมตีสามครั้งในครั้งเดียวคือมากที่สุดเท่าที่ตอนนี้จะมีได้แล้วก็คือถือว่านี่คือหลายครั้งที่สุดแล้ว อ่ามีผลทะลุ buff นะฮะ พวก Void Shield เป็น turn เนี่ยตายแน่นอนนะ อย่างพวกลูลี่ พวกเนีย พวกเอ่ออืมนั่นแหละฮะ มันก็เท่าที่ผมคิดได้ก็จะประมาณนั้น หรือว่าพวกอืมพวกตอนนี้ที่ใน arena ที่เขายังใช้เป็น Void Shield อยู่คือตัวอะไรเนาะ เพราะว่าเดลโลนมันก็ปรับใหม่นานแล้วให้กลายเป็นแบบครั้ง ก็นั่นแหละฮะ ก็ทะลุได้ฮะ แล้วก็จะถูกแช่แข็งในอัตราที่กำหนดสอง turn อ่า หลังจากที่ ถูกแช่แข็งสอง turn ผ่านไป หรือน้ำแข็งแตกหลังจากหลังจากการโจมตีอ่า จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่สนใจพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ถ้าหากโดนแช่แข็งอยู่แล้วก็จะแรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือแบบตอนนี้เฮียสไปค์แกแบบเป็นตัว damage ได้ของแท้เลยฮะ และบวกกับ นะเป็นตัวที่อึดนะฮะ ผมบอกเลยว่าอึด ยืนคู่กับลูดี้แล้วอึดแทบจะพอๆกันเลยนะฮะ เป็นตัวหนึ่งที่ตอนนี้น่าใช้มาก โอเค เราจะไปดูกันนะฮะใน arena แต่ก่อนที่จะไปดูนะฮะ ผมจะให้ดูกันว่าตอนนี้สไปค์ผมใส่ของอะไร โอเค ก็ อ๋ออยู่นี่เองสไปค์ผมเลเวลสี่สิบครับเพราะว่าผมผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะ ถึงมันจะไม่เก่งแต่ผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเนื้อเรื่องดราม่าดีต้องฆ่าแม่ตัวเองที่เป็นลาเนีย ถ้าทุกคนจำได้ก็คือบอสใน map บอสใน map หกนะฮะ ลาเนียเป็นแม่ของสไปค์นะฮะ โอเค ของที่ผมใส่นั้นจะเป็นเพิ่มความเร็วทั้งสองชิ้นนะ ก็คือส่วนของควีนไอรีนเนี่ยความเร็วบวกยี่สิบห้ายังไม่ awake ฮะแต่อันนี้ awake แล้วเป็นยี่สิบหกแทน ก็ของไม่ได้ดีอะไรหรอกฮะ คือใส่ใส่ไปแล้วก็ใส่ตอบโต้ทั้งสองอันเลยฮะคือ อัตราตอบโต้โดยรวมคือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าผมไม่มีเครื่องประดับอะไรดีๆแม้แต่ชิ้นเดียวนี่คือดีที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วนะฮะ ก็คือต่างหูอันน่ากลัวระดับสูงนะฮะ จะทำให้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้คู่ต่อสู้ตาบอดได้ ก็คือสวนกลับไปนอกจากจะแช่แล้วยังทำให้คู่ต่อสู้ตาบอดด้วย แต่ผมก็ว่าสถานะตาบอดมันก็มีข้อดีของมันก็คือคู่ต่อสู้เราจะเคาน์เตอร์เราสวนกลับมาไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันดีนะคู่ต่อสู้สวนเรากลับมาไม่ได้เป็นอะไรที่ดีมาก ส่วน gem ที่ผมใส่ก็มีเพิ่มความเสียหายทางการจากการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็น gem ที่ขาดไม่ได้เลยฮะ ว่ามันเสริม damage ให้เราตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ทุกตัวควรจะมี gem ที่แบบมี option ค่าความเสียหายจากการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถึงจะโจมตีแรงขึ้น อ่า ต่อไปเป็นโจมตีดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะว่าผมใส่เคาน์เตอร์ไว้ ทุกครั้งที่เราโจมตีมาก็อาจจะมีอัตราสวนกลับไปแรงๆ แล้วก็ดูดเลือดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทำให้ยื้อชีวิตของสไปได้ แล้วก็บวกกับที่สไปเนี่ยอึดด้วยนะฮะทำให้ตายยากกว่าเดิมอีก พอสมควรเลย ส่วนอันสุดท้ายฮะเป็นการทำให้ damage จากการเกิด critical เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่คือผมพูดผิดขออภัยฮะ คือเพิ่มอัตราโอกาสติด critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โดยรวมจาก ห้าสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ โอเค ผมนึกว่าผมใส่ cri damage ตอนแรก นึกว่าเพิ่ม cri damage ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับสไปของผมก็ถือว่ากลางๆอะ โอเคเราไปที่หน้าเราจะทดสอบห้ารอบนะฮะห้าครั้ง โดยที่ตอนนี้ผมอยู่อันดับ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม ก็ไม่ต่ำไม่สูงจนเกินไป แล้วก็คนในทีมผมมี อ่ามีสไปซ์มีลูดี้มีแทโอมี อ่าเอสมี สุนงคงลิงอะมีลิงอ่าแต่ผมบอกผมอยากจะบอกว่าผมอยากเอาแทโอออก และเปลี่ยนเป็นลิโป้แทนนะฮะแต่เพราะว่ามันขัดกันนะคือลิโป้ของผมเนี่ยมันใส่ตอบโต้เต็มตัวเลย เนี่ย ตอบโต้แบบสัสๆเลยอะฮะ มันแย่งสไปซ์ตอบโต้ฮะสไปซ์ไม่ได้ตอบโต้เลยฮะเพราะว่าผมเคยลองแล้วคนที่ตอบโต้คือลิโป้คนเดียวนะฮะ ผมก็เลยต้องจำใจเอาเฮียโป้ออกแล้วให้แทโอเข้ามาแทนอีกอย่างหนึ่งแทโอมี speed มากกว่าลิโป้มากด้วย เพียงพอที่ทำให้ผมมีโอกาสได้โจมตีก่อนในเริ่มนะฮะโอเค แมตช์แรกฮะ และที่ผมเอาคารินเป็นหัวหน้าทีมเพราะว่ามันเพิ่มเลือดให้ทุกคนอีกสี่ร้อยอ่ะ ทำให้ผมอึดขึ้นเยอะโอ้ยแทโอมาก็กระหน่ำอ้าวปิดชีพเยอะๆครับตายแน่นอนอืมเก้าพันครับ ไอรินตายอ่าไล่ลำมา ต้องมีคนเจ็บตัว แต่ไม่เท่าไหร่ผมบอกแล้ว แทโอตอบโต้ครับเพราะว่าแทโอก็ใส่ตอบโต้เหมือนกัน นี่ไงโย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 ติดตันไปสองตัว ฮึม แล้วก็ speed ตบเข้าไปอีกเฮ้ยทำไมไปตบโป้ทำไมไปตบเอส เพราะว่าถ้าหากเอสตายก่อน damage คู่ต่อสู้จะไม่เหลืออะไรเลยฮะ คู่ต่อสู้จะแบบตีเบาลงแบบจุดแบบสุดๆนี่ไงทุบมันไม่ติดอีก ลูดี้กลางโร่ ลูดี้เกาะแตกไหมไม่ไม่จริงตาย This is how you meet your end เรียบร้อยทีนี้แกก็ตีเบาลง อ่ะ ยังยังยังแต่ไทโอตันแน่นอน อ้าวสไปไม่ทันได้โชว์ฤทธิ์อะไรเลย เอสใช้มัน บุพผาสบัน เจือนมันปัง ลิงเกิดครับเอาครับเอสบอกไม่กลัว ทำอย่างนั้น skill ผมเหลือ skill เดียวเป่ามัน พี่ลิงผมเป่ามันเชื่อมันในตัวพี่ลิง โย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  แถบหน้าตายเป็นเบือบเรียบร้อยขี่พลังเกิด เวรแล้วไงมันเป่ากลับมา ทาตาผมบ้างแล้วนะพี่ โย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  เป่ามัน เรียบร้อยลิงตายครับ เอ้ยเจอเคาน์เตอร์มาดวงตาพายุครับเยี่ยมมาก ไม่มีใครเป็นไรแต่เมื่อไหร่เจ็บชิบหายเลยตันมันหน่อยเร็ว ตันมัน โอ้ยผิดท่าแล้วพี่ อย่างนี้ผมมีสิทธิ์แพ้เนี่ย แต่ว่าไม่น่าจะมีครั้งต่อไปฮะ ท่าที่ผมเกลียดที่สุดมาแล้วติดคิดด้วยไม่มีใครตาย เยี่ยมมากตันนะจ๊ะตัวเองบึ้ม ดูดเลือด ปักสี่ร้อย ปักสี่ร้อย โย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 ตันเข้าไปอีกเนี่ยช่วงเวลาความน่าเบื่อ ชนะแล้วล่ะฮะแต่ต้องรอจนกว่าคู่ต่อสู้จะตายไปเองเนี่ยอ่าโอเคระหว่างนี้ผมก็จะขอดูดเลือดไปด้วยแล้วก็ตันไปด้วยเพิ่มเวลาตันให้นานขึ้น เจ้าอยู่ได้สาม turn แต่ตันเนี่ยสอง turn ไงจะตันไปเรื่อยๆแกก็ตุ้ม ตายอยู่ดี ที่จริงผมอยากให้แทโอรีบๆรีบๆหายมึนเออเยี่ยมมากปีกดำตัดจันท่า ปีกดำไม่ต้องปีกแล้วตายเรียงตัวเลย เริ่มหายไปละลิงผม ยังใช้ท่ายังใช้ผิดท่าเลยเบรดวิงอ่า โอเค ตายอีก โอ้โหนี่ก็พี่ลิงครับอย่าไปแย่งซีนพี่แทโออะ แทโอไม่ได้ทำอะไรเลยอะโอเคตบเข้าไป เราไปตบเข้าไป โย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 แล้วก็ตันเข้าไปไม่ต้องห่วงอะที่จริงไม่จำเป็นต้องตันซ้ำก็ได้อะ เรียบร้อยสำหรับแมตช์แรกฮะชัยชนะเป็นของเราแต่สไปค์ไม่ได้โชว์เหนืออะไรเลย
You rookies are no match for me.
อ่าจะพวกกระจอกอย่างเจ้ามันสู้ข้าไม่ได้หรอก
Assistance?
อ๋อคงบอกอย่างเงี้ย
Does anyone require my assistance?
โอเคเขาเอาเซอินขึ้นเป็น leader แสดงว่า damage ต้องหนักมากอะเน้นปิดไว้แน่ๆนั่นไง ฉับเข้ามา สวนมันแช่มันเฮ้ยบอดด้วยเยี่ยมมาก โอ้เขา speed ไวมากกลางโลกก่อนแต่ผมก็กลางตามแบบเท่ๆเหมือนกัน แทโอตบเข้าไปโดนสวนไม่เป็นไรแทโอตบอีก บุกผาสะบั้นชิบหายแล้ว ท่านี้เป็นท่าที่ผมเกลียดมากอือหือแต่ยังไม่เท่าไหร่แทโอสวนกันไปบุกตะลุยตัดโลกดูดิครับโอ้โห ไม่น้อยนะ เพลงดาบตัดจันทราใครเอ่ยเอ้า เอสเกือบตายครับยังอยู่ได้อีก โอเคพ่นเข้าไป มันต้องมีศพถ้ามีการพ่นครั้งนี้มันต้องมีศพ บอกแล้วมันต้องมีศพ สายล่างสายล่างอย่าไปโดนเอส เต็มเต็มหน้าเลย โอเคสวนกลับไปบอดซะ ดูท่านี้ให้ดี damage มันเยอะมากอืมนี่ขนาดไม่มีเอสเสริม damage นะ ถึงกับเป็นศพอ้าวเวรแล้ว ตันสองคน เอาคนเดียวไว้รูดี้รอดเยี่ยมมาก ขอบ้างสิครับลูกเพ่ ยู ฮู ตันไปครับอ้าวหงอคงเขาไม่ตันแต่ไม่เป็นไรเขาบอดอยู่อะ ซ้ำเข้าไปทำไมไม่ซ้ำไม่ตายเยี่ยมมากเฮ้ยหงอคงเขาหมด skill นี่หว่างั้นเรากระหน่ำรัวๆไปปลุกมันทำไมดิ ทำไมพี่ดี้ไปปลุกขีพลังขึ้นมาโอ้โหโดนสวนกลับมาหน้าแทบแหกไม่เป็นไรครับ ไทโอบอกสวนกลับไปแบบนิ่มๆ เบรดวิงตายซะอือหือเต็มๆครับหงอคงล่มมาละลิงอุ้ยไทโอหมดสติ โอ้โหหมดสติกันหมดให้หมดเลย โอมสไปไม่ได้ทำอะไรแล้วฮะยืนตัวหมุนเลยเออเต็มเต็มหน้า ตัดเอออย่างน้อยเอาคีย์พลังออกไปก่อนนะน่ารำคาญมากโอเค อือหือ อือหือเจ็บปวดเป่ามันพี่ลิง โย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมคิดในใจว่าผมมารีวิวใครเนี่ยผมไม่ได้มารีวิวเร็วนะแต่ทุยนายพูดผิดเลย เรียบร้อยตายไปสองร่าง คือแบบพี่ลิงนี่พระเอกของผมตลอดกาลอยู่แล้ว ไม่ตายเอาตายโอเคงั้นก็กระบองยักษ์ ตุ้มเรียบร้อย แทโอรีบตื่น ไม่ต้องตื่นก็ได้ <laughs> ไม่งั้นก็ตายแต่ผมอยากให้รีบตื่นนะเพราะว่าแทโอตอนที่อยู่ในโหมดซอมบี้ฮะ แทโอจะไม่จะฟันไม่คิดไม่คิดพลังป้องกันเลยแม้แต่น้อยฮะฟันลูดี้ไม่กี่ทีก็ตายฮะถ้าอยู่ในร่างซอมบี้ หมายถึงฟันปกตินะฮะไม่ใช่การใช้ skill ฟันแรงมากแต่ตอนนี้พี่แกมึนอยู่อ่ะผมเลย ก็เลยต้องให้พี่ลิงนี่กระหน่ำเข้าไป ลดกระหน่ำ summer sale เข้าไป โอเคนี่ก็ตบเข้าไปอีก ตบเข้าไปนั่นแหละเรียบร้อยเยี่ยมมาก พี่ลิงเนี่ยที่จริงไม่ต้องพึ่ง S boost damage ก็ได้นะที่นี่ที่จริงมันก็เพียงพอ ไม่ใช่แต่จะเจอทีมที่แบบว่าเล่นทีมป้องกันน่ะโอเคสองในห้าผ่านไปยังชนะอยู่ฮะ โอเคงั้นก็ต่อแมตช์ที่สามเลย มาดูซิว่าแมตช์ที่สามเขาจะหยุดเราได้ไหม นี่โดดฟันมันฟันอีกทีนึงบล็อกทำไม เบรดวิงเอ้ยทารุบัฟอือเอสมันติดบล็อกอะไม่งั้นเอสน่าจะเลื่อนหมดไปละ เวรกรรม รุนแรง รุนแรงนะเรา รุนแรงเหรอแทโอบอกฟันสักนิดดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันใครเยี่ยมมาก ถ้าฟันลีโป้เนี่ยคือหน้าแหกอะ โดนโต้กลับเรียบร้อยครับ อุ้ยเทโอฝั่งเขาเอาสิครับเทโอฝั่งเราไม่น้อยนะโอ้โหฟันมาอีกแล้ว ปีกดำตัดจันทาโอ้ยเนาะชิบหายแล้ว แทโอฝั่งผมเดี้ยงเลย สวนกลับไป ขอกลางโร่ สายลมโลหิตเยี่ยมมากครับมีคนมีศพแน่นอนสไปนี่เองครับ นี่ตีแบบไม่คิดเกาะแรงนะเว้ยนั่นแหละ ไม่ต้องพึ่ง damage อะไรปีกดำตัดจันทาเสริมเข้าไป โจมตีครั้งนี้หลายฮิต น้ำแข็งแตกตุ้มตายนั่นแหละเออโอ้ยสวนกลับมาแต่ไม่รู้สึก เอาไล่ลำสมใจนึกอ่าพี่ลิงที่อยู่ข้างหลังตายแน่นอนนะ เฮ้ยคนนี้เขาไม่เลว สวนไป ไม่เลวเหรอเบรดวิ่ง อือหือไม่มีไม่มีเอสเสริม damage damage เบาอย่างกับอะไร แต่ไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ อย่าโดนล่างจริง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 เยี่ยมมากครับ โดนลูดี้อ่ะดีแล้วอะ กระบองยักษ์นี่ห้าพัน damage ไม่ต้อง boost damage ตุ้ม damage เป็นว่าเล่นอย่าโดนล่างจริงเยี่ยมมาก แต่แทโอหมดกันครับโดน stun หยุดหยุดกันแบบ unstoppable แล้ว เยี่ยมมากแทโอฝั่งเขาตายไปแล้วตบรีโป้ที่เกาะหมดแล้วเทพอัศนีซ้ำศพแทโอไม่สงสารกันเลยโอ้โห ลายลำสมใจนึกก็เป่าไปงี้ต้องมีตายสามศพ แถมโดนล่างจริงด้วยแต่ล่างจริงมันไม่ตาย โอ้โหสวนกันมาแทโออีกแล้วครับท่าน กระสอบทรายจริงๆกระสอบทรายอมตะครับแทโอคนนี้ แต่ว่ากระบองยักษ์นี่ไงพันเจ็ด แค่ล่างปลอมก็พอแล้วเหลือแต่แกและไอรีนไม่อยากทำลายผู้หญิงนะแต่ว่าขอสักป้าเพื่อว่ะอีมันไส้นี่มีไล่ลำอีกว่าแต่ว่านี่ ผมว่าผมไม่ได้มารีวิวสไปแน่ๆเลยอะ เกริ่นสไปซ์สดิบดีแต่พระเอกก็คือพี่หงอคงพี่ลิงคนนี้คนเดียวเลยอะ ไม่มีพี่แกในทีมผมมาไม่ถึงสามพันแปดนะเรียบร้อยตบไม่ตายบล็อกอยู่นั่นแหละบล็อกอีกสิไม่บล็อกแล้วครับจบ สามในห้า ก็ยังชนะอยู่ แต่ที่ชนะไม่ได้เพราะไอ้สไปซ์เลยนะ
You rookies are no
เห็นหลักๆก็มีอยู่สามตัวเนี้ย โอเคครั้งที่สี่ฮะ
Does anyone require my assistance?
โอ้ ชื่อซะจีนเลย ว้าวนี่โดดฟันมันก่อนได้เปรียบ อุ้ยเจ็บ ไปฟันสะท้อนของ <laughs> ของเจฟอย่างนี้เจ็บนะฮะ ทุบมันมันไม่ติด มันไม่ติดอะสไปเออเยี่ยมมากไอ้พวกข้างหลังมันต้องโดนปั๊ม แรงมาก ต้องมีคนตายเพราะน้ำแข็งระเบิดเรียบร้อย เฮ้ยใช้ได้ แต่ว่าโอ้ยอัตราการฟื้นเลือด ไม่ไม่ติด มี buff สไปคุ้มครองอ้าวหลับไม่ตื่นครับคีพลังเยี่ยมมากพี่ลิงตุ้มไม่ตายอีกความโกรธเกรี้ยวของมังกรเบามากอืมยังรับได้อยู่เว้ยเฮ้อเฮ้อ ปิดชีพยกเย็นทำไมต้องเป็นสป โอ้โหนี่เฮ้ยโอ้โหแรงมากนี่ขนาดกลางโลกยังได้แค่เนี้ย โอ้โห ทำไมกลางโลกตายไปแล้วโอ้หมดสติไปสองลาย ไม่เป็นไรบุพผาสมันลดการฟื้นเลือดของมัน อึ๊บตุ้มเออโอ้ยเบาชิบหายเลยเขาฝั่งตรงข้ามก็มีรูดี้เหมือนกันนะเอาพี่ลิงจบกันพี่ลิงติดตัน หน่อยแน่ไอ้ รูดี้ ฟันไปห้าร้อย damage แต่ต้องบล็อกแน่นอนอยู่แล้ว โดนสวนกันมายังยังเหลือเลือด พอก่อนเอสจะตายอยู่แล้ว อ้าวรูดี้ฝั่งผมโดนบ้างอะไม่เป็นไรเบามากแทโอ แทโออย่าเก๊กรอสิเพื่อน เออ เบรดวิงฟันออกมาหน่อย นั่นแหละ เรียบร้อยเอสเหลือเลือดแค่หนึ่งแล้วโอ้โดนสวนกลับมาตายห่าเลย โดนมันโก้งเดียว นี่ไม่คิดพลังป้องกัน โอ้ยมันกลางโล่ไม่เป็นไรปีกดำตัดจันทราตัดมันไปก่อน โอเคเอสตายแน่นอนนะ โล่รูดี้เสียโล่ด้วยโดนสวนกันมาติดอัมพาตอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโล่มันอาบยาชากันเหรอ โอ้ไม่นะโอ้โหโดนกองบนนะ อุ้ยนั่นติดไฟตายอือหือโดนจิ้มโดนจิ้มอีกแล้ว ดาบเพลิงโอ้โหมีคนตายแน่นอนงานนี้ ปุ้ม เกิดมาแค่สองล่างเองโอ้โหโคตรเสียเปรียบเลย เพราะว่าไอ้สองตัวล่างมันไม่ยอมตายมันอึดเกินเรียบร้อยลิงมาเป็นกองเลย อย่าโดนล่างจริงโอ้โหนี่เหลือตัวเดียวอะผม skill ได้อีกแค่ตัวเดียวนอกนั้นเขาไม่อยู่ในสโอ้ยแอะ นี่ไงโดนล่างจริงแม่งเลยบัดซบเอ้ย ไดรมัน ที่เหลือแค่กำจัดร่างปลอมอย่าโดนร่างจริงเยี่ยมมาก เอาล่ะผมเหลือ skill เดียวเป่านี่คือ skill สุดท้ายของฉัน เป่ามันโดนร่างจริงนั่นแหละโอ้โหแต่ buff ของลูดี้ทำให้ไอ้ลิงมันยังรอด เอาเวละผมหมดแล้วนะผมหมดก๊อกแล้วนะณจุดจุดนี้ โอ้โห อ้า ไม่ปวดหัวเลยโอ้ โอ้ ไม่นะขอร้องบอกแล้วสงสารแทโอหน่อยโอ้ย กระสอบทรายอดทนจริงๆอู้ อู้ นี่ผมต้องรอให้แทโอตายเองเลยใช่ไหมเนี่ย สงสารว่ะ ได้ทำไงดีเนี่ยกลับร่างแน่นอนนะตายแน่นอนนะผมเห็น แทโอกระพริบแล้ว ถ้ากระพริบแล้วนี่คือไม่รอดแล้วล่ะฮะเพราะว่ามันจะหายพร้อมพร้อมตอนมึนงง โอเค โอเคตบเข้ามา มึงยังจะมึงยังมึงยังจะสตันกูอีกเหรอ โอ้ยแทโอสงสารว่ะ อือหือแต่จะเอาลิโป้เข้ามาแทนก็ไม่ได้อะ ลิโป้เขาตอบโต้หนักเกินไป ไม่อ้า เออตายสักทีให้เขาพ้นทุกข์อะโอเคฮะในครั้งที่สี่ผมแพ้ อ่าครั้งที่ห้าผมจะใช้ลูบี้ของผมอันหนึ่งในการเข้า
Anyone require my assistance?
จะได้สรุปผลให้ทุกคนฟังเลยว่าสไปซ์ตอนนี้น่าใช้ไม่น่าใช้ฮะ ฟันมัน เอามึงฟันได้ครั้งเดียวเอง แต่ไม่เป็นไรครับตอบโต้ไปเฮ้ยอีกสักดาบหนึ่ง มันต้องโอ้โหตายหาแล้วไปถึงผมเองโดนสะท้อนเออ ฟาดมันตรงนั้นแหละเออ โอ้โหนาจาอัปปีซีดานมากครับ มันสะท้อนผมกลับมาเป็นหมื่นอะ <laughs> ไม่คุ้มเลยแพ้ทาง จนกว่าโงคงแพท แพทในเหมือนเกาในเกาหลีฮะโงคงในเกาหลีไม่มันไม่โดนสะท้อน นี่ไงไม่ต้องพึ่งเอสก็ได้ฟาดมัน เอาเวแล้วหมดหวังแล้วอย่างเงี้ย อือหือลิงมันไม่ฟื้นแล้วแทโอก็โดน เอาลูดี้ ผิดผิดมุกละน่านไงหลับยาวเลย เฮ้ยขออีกสัก skill เถอะวะสไปจัดมันดิ เออจัดมันดิอีกสัก skill หนึ่งเยี่ยมมาก เอามันเลยตุ้ม นี่ให้มันรู้จักเรา นี่ให้มันรู้จักเรา เฮ้ยมันไปฟันลูดี้เห็นไหมมันฟันแรงมากโอ้โหมันไม่ติด เห็นไหมฮะบล็อกไม่ติดเพราะมันมันขี้แน่นอนไงฮะบล็อกไม่ติดแต่ถ้าหาก skill ยังพอไหวอยู่ แช่มัน ฟาดมันตายกลางโลเซกลางโลเซกลางโลเออ นายเป็นความหวังนะเว้ย เยี่ยมมากที่แกตีมา สวนกลับไปเลยสไปลูกพ่อ มาตอบโต้เต็มแรงครับ นี่ปิดชีพครับเต็มเต็มหน้าปังอ่าแข็งไป แทโอโหยเฮียไม่นะ โล่ดิวสากลางชิบหายแล้วไม่เป็นไรแต่เลือดของสไปเต็มครับสวนกันไปจนเต็มแช่มันแช่มันโอ้โหสไปจะปิดคลิปแล้วมึงเพิ่งมาเก่งอะไรกันเนี่ยชนะครับโอ้โหอะไรกันโอ้โหซ้ำเข้าไป หมุนตัวซ้ำเข้าไปดูดเลือดเข้าไป ไอ้พวกแท้งสองตัวทั้งรายของฉัน เรียบร้อย <laughs> อ่ามันต้องสมกับเป็นทรราชแห่งน้ำแข็งหน่อยนะสไป โอเคหมดแล้วนะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้นะผมจะไปได้ไกลอีกเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาระดับเกิน สามพันแปดร้อย นานพอสมควรแล้วนะฮะจนกระทั่งมาใช้พี่ไปก็ถ้าให้ผมสรุปนะฮะว่าสไปน่าใช้ไม่น่าใช้ที่ผมปั้นมา เขาบอกเลยว่ามันโคตรน่าใช้อะฮะยังไงมันก็เป็นตัวหนึ่งที่จำเป็นต้องมีในเกมนี้ฮะไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ มันไม่ใช่ตัว buff damage ก็จริงนะฮะแต่มันเป็นตัวที่จำเป็นต้องมีในบางด่านที่มันทำให้เราติดสถานะที่แบบ ให้อภัยไม่ได้อย่างเช่นในการลงหอคอยบางที่ที่มันทำให้เราติดมึน เลือดออกติดพิษอะไรที่มันแรงเกินไปเนี่ยสไปช่วยคุณได้ฮะหรือคุณอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้แต่ผมว่าที่ครบเครื่องที่สุดเนี่ยคือพี่สไปของเราคนนี้เนื่องจาก damage แรงสุดๆแล้วยังเพิ่ม critical ให้ทีมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอะไรที่จะดีขนาดนี้อีกแล้วนะฮะบอกไว้เลย เพราะฉะนั้นแล้วปั้นเถอะฮะ พี่ไปเนี่ยสมควรควรค่าแก่การปั้นแล้วก็ดูนะฮะผมมีอย่างอื่นให้ดูอีกก็คือ skill ผมยังอัพไม่เต็มนะฮะนี่คือพาผมมาไกลได้ขนาดนี้ทั้งที่ผมยังอัพ skill หน้าสามยังไม่เต็มเลย เดี๋ยวถ้าหากหน้าสี่มาเนี่ยผมจะเหลืออะไรเนี่ยผมเอาบี้ไปเปิด <laughs> ไปเปิดแพ็คการ์ดจนหมดแล้วก็โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ฮะเอาไว้เดี๋ยวผมมีข่าวข่าวอะไรเกี่ยวกับเซเว่นไนท์ที่น่าสนใจจะเอามานำเสนออีกนะฮะแต่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ